สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมรถไฟครับ ไปลุยกันเลย เล่นด่านอะไรดีครับ ด่านพีบี้ ด่านลูกอมนะครับ ได้ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม โอ้ยโอ้โห ผมขอใช้ก่อน ผมรูดผิดไปนะครับ ผมต้องใช้สองนิ้วครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ผมแคสวันนี้ครับ โอ้โห
ว่าพลังอะไร
อืม เจ้าว่าพลังนะครับตัวนี้ อืม ลูกใหญ่ยักษ์มาหาเลย เอาวิธีโดดไปใช้กับเจ้าตัวเล็กๆนะครับ โอ้ ครับ
บอกใครดีครับ
ได้ครับ นี่ผมได้นี่แล้วครับ นี่
หมด
เย้ ผมจะได้เงินกี่ครับ
พันหนึ่งครับ หนึ่งพันครับ ผมไม่เบรกครับ
เอาคุณไม่จำเป็นต้อง หลบเจ้านั่นหรอกครับ เพราะว่า เพราะว่าเราก็มีอันตำอยู่แล้วครับ
อย่างนี้ กันกันที่
เจ้านี่ตำไปเลยครับ เจ้านี่ตำไม่ได้
ต่ำ ต่ำเป็นอย่างไรกัน
เจ้านี่ตำได้ครับ
ต่ำเป็นอย่างไร
ก็ตำได้ไม่ต้องกระโดดเสียแรง
ได้ สับแล้วก็หรอครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห
สับขาหลอกครับ
ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูหนังสับขาหลอก
สับขาหลอกว่าไงสายยังไม่ต้อง
บ่มบ่ม บ่ม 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 บ่ม
ตำเลยครับไม่ต้องกระโดด ตำได้ครับ
อย่า อย่า
คุณได้ไกลกว่าผมแล้วนะครับ อือหือครับ
น้ำไหม
ใช้ไปเลยครับ
โอ้โห ได้มาอีกแล้วครับ เอา
เอามาเลยครับ
ผมได้
ไหน
โย
ได้ห้าสิบบาท
ได้เงินกี่บาทครับ
เก้าร้อย
สิบบาทครับ เอาดานใหม่ครับ
เล่นด่านไหนเลยครับ
เล่นด่านนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันทำไมน่ากลัวแบบนี้ มันทำไมมีแต่เครื่องจักร โอ้โอ้ ใช้คนละข้างครับ ด่านนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆ ผมลืมไปว่าแก๊สตัวนั้นจำได้ครับ แก๊สตัวนี้อู้หูจำไม่ได้ครับ ผมได้ร้อยสิบบาทเองครับ
ร้อยสิบสองบาท ผมจะเล่นด่าน งูครับ
ด่านงูโคตรยากเลยครับ ด่านงูนี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะทำในคลิปวันนี้ วันพรุ่งนี้ผมก็จะทำคลิปเกมใหม่ออกมานะ คุณทำไมไม่ ไม่เอี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
เอื้อ เจ็บมาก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 
ชนเลยแล้วก็หมู
แล้วก็หมอบแล้วก็หมอบ โอ้โหครับเอาคลิปมาแรกนะ What the mail กด มันเลยครับกดข้างมันเลยครับ
เนี่ย
วันพุธ พุธผมก็จะ ลงคลิปเกมนี้เอาเจ้าซามูไรนะครับ
ผมหาเก็บเงินเอาเจ้าสมุไรยังไม่ได้ซื้อสมุไรอยู่ครับ
มันไม่ได้ใช้เงิน มันไม่ได้ใช้เงินมันใช้บิน
ครับมันใช้บิน
โอ้
ป้อมแม่มไปเลย โหเยี่ยมมาก หมูที่เรา โดดที่เราหมูที่เรา เอียงที่เราเอียงที่เราเอียงที่เรา
มันเร็วครับ มาแรงแซงทางไกล
ตายแล้วครับ
ทำว่า อ่ะ
ขอสำหรับ
จบใครก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ก็กด subscribe กดอะไรก็ได้นะครับ ลาไปก่อนครับ
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอลาจบไปก่อนนะครับบ๊ายบา
จุ๊บจุ๊บ
ย